Town Home 3 ชั้น 20.7 ตารางวาวิสต้าปาร์คสาทร ปิ่นเกล้า โครงการในเครือของ SC Asset built-in แล้วตกแต่งทั้งบ้านเหมาะทำสำนักงานออฟฟิศ บ้านสวยสภาพดีพร้อมอยู่ ติดสัญญาณกันขโมยระบบ magnetic และ shock sensor ทุกหลัง ทำเลดีโครงการตั้งอยู่ใกล้กับวงเวียนพระราม 5 บนถนนราชพฤกษ์ ติดห้าง The Walk ราชพฤกษ์เข้าซอยเพียงแค่ 20 เมตรเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา Town Home วิสต้าพาร์ค สาทรปิ่นเกล้า ของ SC Asset ตัวโครงการตั้งอยู่ใกล้กับวงเวียนพระราม 5 บนถนนราชพฤกษ์ ด้านหลังห้าง The walk ราชพฤกษ์ ทาวน์โฮมขนาด 3 ชั้นเนื้อที่ 20.7 ตารางวา หน้ากว้าง 5 เมตร ลึก 20 เมตร พื้นที่ใช้สอย 162 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกที่จอดรถ 1 คัน วัสดุปูพื้นชั้นล่างเป็นแกรนิตโต้ และชั้นบนเป็นพื้นลามิเนต ส่วนหน้าบ้านหันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ บ้านสวยสภาพดีพร้อมอยู่ ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม ตัวบ้านติดแผงสัญญาณกันขโมย ระบบ Magnetic and Shock Sensor ตัวบ้านใช้สีกันความร้อนและมีระบบป้องกันปลวก ตัวบ้านเย็นเพราะใช้กระจกสีเขียวตัดแสงหนา 6 มิลลิเมตร built-in ตกแต่งทั้งหลังใช้ทำเป็นสำนักงานก็สะดวก หรือจะพักอาศัยพื้นที่ใช้สอยมีเยอะก็อยู่ได้สบาย ซื้อตอนนี้แถมฟรี เครื่องปรับอากาศ 4 ตัว ชุดครัว built-in ปั๊มน้ำ แทงน้ำ ผ้าม่าน เครื่องทำน้ำอุ่น และเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหมด สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการได้แก่ สระว่ายน้ำระบบเกลือ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สวนสาธารณะ ระบบกล้อง CCTV 30 จุด ระบบรักษาความปลอดภัย ระบบ Access Card สัญญาณการขโมยระบบ magnetic และ shock sensor ภายในบ้าน เป็นระบบกันขโมยที่ป้องกันการงัดแงะหน้าต่างและประตู และจะส่งสัญญาณไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโดยทันที ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ